มาดูกันว่าทำไมถึงไม่ควรกินอาหาร Junkfood ค่ะ
เพราะว่าอาหารกลุ่มนี้มันเป็นอาหาร Double Energy หรือว่า Double Enjoy Double Sugar ก็คือพลังงานมันสูงไปหมดเลย พวกแป้งกับไขมันมารวมกัน อย่างเช่นพวกโดนัทหรือว่าขนมขบเคี้ยวเนี่ยค่ะ พอยิ่งเวลากินอาหารที่มันมีแคลอรี่สูงๆ น้ำตาลเข้ากระแสเลือดเยอะๆ มันเกิดอนุมูลอิสระที่เยอะมากๆ และไอ้เจ้าอนุมูลอิสระที่มันเยอะออกมาแบบเนี้ย มันเกิดการทำลายเซลล์ ดี เอ็น เอ คือมันถือว่ามันเป็นหน่วยพันธุกรรมของร่างกาย ทีนี้ไม่พอค่ะ มันยังไปทำลายเยื่อหุ้มไมโตคอนเดรียด้วย ซึ่งเป็นหน่วยให้พลังงานกับเซลล์ในร่างกาย ไมโตคอนเดรียมันเหมือนเป็นห้องครัวห้องเครื่องเลยอะค่ะ ที่จะผลิตพลังงานให้กับร่างกาย หน่วยของการผลิตออกมามันชื่อว่า เอ ที พี พอทีนี้เซลล์มันมีพลังงานน้อยค่ะ มันก็เกิดการแบ่งตัวแบบที่มันไม่สมบูรณ์ เขาเรียกว่า mutation ก็คือเหมือนเกิดการกลายพันธุ์แบบนี้ เพราะว่าพลังงานเขาตก มันก็เลยจะเป็นวงจรของการวนลูปอะค่ะว่าเซลล์พลังงานตกเกิดการทำลาย ดี เอ็น เอ พอเซลล์พลังงานตกปุ๊บ ระบบภูมิคุ้มกันต่างๆ ก็ไม่สามารถทำงานได้ดี เลยส่งผลทำให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกาย เพราะว่าพอเวลามีเชื้อโรคอะไรเข้ามา ภูมิคุ้มกันก็ไม่สามารถป้องกันได้ เปรียบเสมือนกับมีคนทะเลาะกันและมีคนข้างบ้านไปมุงดูอย่างเงี้ยค่ะ แล้วโจรก็มาเข้าบ้านคนของคนข้างบ้านที่มามุง พอมันเป็นอักเสบไปทั่วร่างกายปุ๊บอนุมูลอิสระก็เกิดขึ้นอีกค่ะ เกิดการยื้อแย่งของเซลล์ใดๆต่างๆนานามากมาย เพราะฉะนั้นวงจรมันก็จะวนลูปอยู่แบบนี้ค่ะ เมื่อไหร่ที่เรากินของที่มันไม่เป็นธรรมชาติ ที่มันเกิดจากแป้งและไขมันมาทอดรวมกัน มันก็จะเกิดเป็นลูปนี้อีกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะวิธีการแก้วิธีการเสริมเลยนะคะ ก็คือว่าเรากินอะไรพวกนี้ได้ไหมของ Junkfood แบบนี้กินได้ไหม คำตอบก็คือกินได้นะเพื่อความสุข แต่ขอเป็นกฎข้อหนึ่งได้ไหมว่าก่อนที่จะกินอะไรพวกนี้ค่ะ ขอให้กินอาหารปกติที่เป็นอาหารที่ดีๆก่อน เพื่อที่ว่าท้องของเราจะได้อิ่มไปสักระดับหนึ่งค่ะ แล้วก็ค่อยมากินอาหารพวกนี้ แล้วก็เติมสารต้านอนุมูลอิสระเข้าไปนะคะ ออกกำลังกายด้วยกินอาหารเสริมด้วยค่ะ อาหารเสริมที่แนะนำนะคะ ก็คือตัวที่จะไปให้พลังงานให้กับเซลล์ค่ะ คือโคเอนไซม์ คิว เท็น จะสามารถให้อาหารกับตัวไมโตคอนเดรียได้ แต่ถ้าเกิดเรากิน เอ็น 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 ไปเลยเป็นตัวที่ชาร์จพลังให้กับตัว
ก็จะ
เอ ที พี ไมโตคอนเดรียได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นมิกมิกอยากแนะนำให้กิน เอ็น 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 มากกว่านะ